ส่วนที่ทำให้ หลายๆคนอาจจะเป็นแค่ moment หนึ่งที่เขารู้สึกมีความสุขได้เวลาที่เขาได้ชมภาพยนตร์ของเรา หรือเขาอาจจะ เหมือนมี feeling ไปกับหนังที่เราแบบตั้งใจ แล้วก็ขอบคุณที่หลายๆ คนเห็นความตั้งใจของออมกับตีนาแล้วก็ ทีมงานหลายๆ คนนะคะ ก็ <laughs> อยากฝากให้ช่วยสนับสนุนในภาคต่อไปแล้วกันนะคะ แล้วก็ ยังไงก็ คิดซะว่ามันเป็นหนังของพวกเราทุกคนแล้วกันนะคะ ยังไงก็เชียร์ให้แบบว่าหนังเราไปไกลถึงเมืองนอกเลยละกันค่ะ
ไปแน่นอนนะครับกำลังติดต่อขายอยู่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ทั่วตะเข็บชายแดนนะครับกำลัง อ่ะเข้าประเด็นคำถามตกลงจะมีใครฝากผลงานไหมตอนนี้ออมเล่นอะไรอยู่
ก็มีหนังอะค่ะ เรื่องบางกอกกังฟูกับบ้องแบลค่ะ แล้วก็มี ซิทคอม <laughs> เรื่องมหาชนเดอะซีรีส์ทางช่อง 3 นะคะ วันอาทิตย์บ่าย 2 โมงครึ่งก็ถ้าเกิดคิดถึงก็เปิดไปเจอกันได้ค่ะ